สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู ลูกอีเห็นข้างลาย อายุได้2 เดือนครึ่งครับ ดูสีสันเขา สีสันเขาจะเริ่มเปลี่ยนแล้วครับเนี่ย หางยาวขึ้น กว่าไม้บรรทัดแล้วครับ กว่า30 เซนละ ดูลวดลายของเขาหันหน้ามาดูที่สตางค์ตัวเพศเมียครับ สตางค์หันมาดูก่อนอย่าไปเล่นไฟเร็ว เดี๋ยวไฟช็อตมึงหรอกมึง มานี่หันมาดูดีๆหากินมึงเอ้ยไหนดู ดูหน้าดินี่ นั่นน่ะดูทำถั่ว ดูหน้ากากเขาถั่วยังกระจอมโจรอิสระนี่แหม ดูทำ2 เดือนครึ่ง กินนมแพะนี่ เก่งมากครับ หมดไปหลายกระป๋องละผม นมแพะกล้วย เอามาให้เขากินนี่แต่ละอย่างนี่ ดูขนเขาครับ นุ่ม ตีนเขานี่ ต้องให้แม่บ้านตัดครับไม่งั้น หลังผมถลอกหมด อยู่บนตู้ฟักไข่นี่แหละ ด้านล่างนี่ก็เป็น ตู้ฟักไข่ครับเนี่ยออกเต็มเลย ไก่น้อยผม ตู้อบอุณหภูมิ มานี้อย่าเพิ่งดื้อนี่ เขามีเปละเริ่มเต็มเปละ ประตูนี่ เริ่มคับแล้วครับนี่ กินไข่ต้มด้วย อย่างดีครับเขากิน ดูอาการของเขา ดูเพศเมียเขาดูท้องเขาโอ้ยขนเขานี่ ไอ้อย่างนุ่มเลยแกเลย เนี่ย ดูความดื้อของเขาจกแกเลย ไอ้ฉันละ ตะลึงก็มันเลยแหละนะดู ไอ้อย่างขี้อ้อน ขี้อ้อนนี่เวลาขึ้นมาอยู่บนนาเนี่ยโอ้ยไอ้อย่างมีความสุข อยู่ในบังกะโลก็ฉันนี่แหละแกเลย สัตว์นี่เต็มทั้งไก่ทั้งวัวทั้งอีเห็นทั้งหนูทั้ง โอ้สารพัด จิ้งจกตกแก เต็มบ้านฉันแหละ กิ้งก่าก็มี เข้ามานกแต้บุงแต้เวทนี่เป็นฝูงเลยแหละแกนกฝูงนกเขานี่นกคอกวัวฉันนี่ นู่น มานี่สตัง กลับมานี่เลยมึง เดี๋ยวฉันจะพามันเดินเล่นแกคอยดูความดื้อของมันเด้อ แกดูความดื้อของมัน ฉันจะพามันมาอยู่ใต้ต้นมะขามฟักใหญ่ของฉัน ดูนี่เอามะขามล่อมันดูด้วย มะขาม มะขามฝักใหญ่ มะขามเกษตรของฉัน โอ้ เดี๋ยวให้มันหัดปีนต้นไม้ก่อน ว่ามันจะตะปีนเป็นไหม มา จุ๊บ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  ดู 2 เดือนครึ่ง จากเอามาแค่ 2 ขีดกว่าๆ แกเอ้ย ตอนนี้ 2 เดือนครึ่ง กิโลครึ่งเลยนี่ กินเก่ง โตไว ชิบเป่งเลย ดูตาสวดเลย ยำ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  เงี้ยว มา เวลาว่างๆ ฉันก็จะเอามันมาลงคลิปให้แกดูนี่แหละ เป็นระยะระยะ นะ มา ยำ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  ยำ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  สตางค์มา ยำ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  มา เพิ่งตื่นนอนแกเลย อารมณ์ดี กลางคืนฉันเช็ดตัวแล้ว ฉันเอาเขาไปนอนเล่นดาในมุ้ง โอ้ สนุกสุดยอดเลย ทั้งขึ้นหัวมุดซ้ายมุดขวา แต่ต้องเช็ดตัวให้หอมก่อนเด้อ เช็ดตัวดีๆ มันจะได้ไม่ติดขี้ติดเยี่ยวมัน ดูมันยืนนี่ นี่ก็นอนบนเปลแล้วไม่มีกลิ่น กลิ่นสาบไม่มี ก่อนที่ฉันจะเอามาอุ้มนี่ ฉันต้องทำความสะอาดก่อนแหละ เช็ดมือเช็ดตีนมัน เพราะมันนอนในกรงบางทีมันติดเยี่ยวมัน เดี๋ยวสักพักฉันจะหาคู่มาให้มันอยู่แก แต่มันก็หลายสตางค์อยู่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง 3-4 พันแหละ ตัวหนึ่งกว่าจะได้มา นี่ฉันเอามาสั่งมาจากเชียงรายแหละเจ้าเอ้ย เนี่ย ตัวแรกฉันสั่งไปนี่แกเอ้ย โดนเขาต้มเงินไปจ้อย โดนเขาต้มไป 2,000 มันส่งรูปมาบอกว่า ตัวละ 900 ฉันก็โอนเงินไปให้แล้ว คราวนี้มันบอกว่ามันจะมาส่งขอค่าน้ำมันอีก 1,100 ฉันก็อยากได้ตัวเก่าของฉัน มันชะมดเช็ดมันตายเนาะ ไม่ใช่มันตาย มันเป็นไข้แล้วคราวนี้มันก็หลุดมือไป หลุดมือเข้าป่าไป เลยหามาใหม่ งวดนี้เอาอีเห็นแล้วกัน มันเชิงจะคุ้นกว่า ดูความบ้าของมัน มันมีความบ้าของมันในตัว ฉันน่ะบ้ากว่ามันอีก มันไม่ได้บ้าหรอก ฉันน่ะบ้า หามันมาเลี้ยง ดูเถอะ แกว่าฉันบ้าหรือมันบ้า คนดีๆ เขายอมเสียสตังค์โดนหลอก หาสัตว์มาเลี้ยงเล่นเนี่ย จะกินมะขามมะขามฟักใหญ่ฉัน ที่ให้มันขึ้นต้นมะขามดูสักหน่อยนะว่ามันเป็นยังไง มันตะปีนเป็นหรือยัง เอ้า ฉันจะให้มัน หัดตะปีนต้นไม้ ปีนต้นมะขามนี่แหละ มะขามฟักใหญ่ฉันปลูกไว้หน้าบ้านไว้กินสุ่ม ไว้กินซุป ฉันเสริมรากไว้ตั้ง3รากมัน เดี๋ยวเวลานั้นฉันจะทำคลิปให้แกดู ตอนนี้เอามาให้ดูมะขาม ก่อน ดูอีเห็นก่อน ว่ามัน ตะปีนยังไง ขนนุ่มเลยแกเลย มันจะไปไหนล่ะ ลงมาเนี่ย พอได้ไปแล้วฉันจะเอื้อมมือไม่ไปไม่ถึงแล้วพอละมาลงมา ดูความดื้อของมันเถอะไอ้อย่างดื้อ ไอ้อย่างดื้อเลยแกเลยนั่นน่ะ พอได้เล่นละโอ้ยดูมันเป็น ความดื้อของมัน ฉันเอานอนด้านอย่างนั้นหยอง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 มันนุ่มจริงๆมันนุ่มจริงๆเนี่ย มันนุ่มจริงๆ ดูลายนะ อย่างดื้อ ตัวเมียนะครับนี่ อย่างดื้อ กัดปากกัดหู หยอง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  สตังเอ้ยยองหยงยองหยงยองหยงดู ความดื้อของเขา เนี่ย บ้านของฉัน มันอยู่ในป่าเลย ห่างไกลความเจริญ มันก็เลยไม่วุ่นวายจี ในป่าในดง ไม่มีเสียงรถเลยแกเลยวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย อยู่กันเนี่ย เงียบกิ๊บกลางคืนเนี่ยไม่ต้อง ได้ยินเสียงรถหรอก ได้ยินแต่เสียงเขียด เสียงจิ้งหรีดเสียงสัตว์ป่ากลางคืนก็พอละเสียงหมาจอกอยู่ตีนเขามันลงมา หอนเนี่ยโอ้ยขนลุกเลยแก กระทิงก็ลงมาเป็นบางช่วงส่วนใหญ่จะเป็นหมูป่ากับหมาจอก อีเห็นก็มีแต่ฉันไม่ได้ไปดัก อีเห็นอยู่แถวนี้ มีหลายอยู่อีเห็นแค่มด ดักไม่เป็นแก เดี๋ยวต้องกำลังฝึกวิชา มาออกมา ออกไหม มา มาเร็ว มาเร็วสตังค์ เร็ว จับคางนะมาเอาออก อยากออกไหมล่ะ สงสัยมาเร็วนี่เปิดละ นะ มามามา มาเอาทับมือ อ่ะเร็ว มันอยู่บนเปไม่อยากออก กวยเปก็ได้อ่ะมา โยกเยกเอ้ยจึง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  อยู่ในเปดีแหละอ่ะ จึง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 มาเร็ว